ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมนะครับ เรายังไม่ได้เข้าห้องพักเลยครับ ห้องพักหายากมากที่จอดก็ไม่มีต้องให้คนขับ วนไปจอดชั้นใต้ดินให้ เดี๋ยวเรารอ คุณหนูปุ้ยคุณหนูสุขและทีมงานสักครู่หนึ่ง ไม่มีอะไร
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไปเช็คอินก่อน ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ พี่หมุนหนึ่งรอบ เดินแล้วหมุน เดินแล้วหมุน อะไรตรงไปรองเท้าที่รองเท้าลุ้น
อ๋อ ห้องน้ำเดินตามน้าสุไปเลย ห้องน้ำอยู่ด้วยอ๋อเหรอไปมาแล้วเหรอ
เป็นยังไงอะ
โอเคอยู่
แต่ว่าดูห้องน้ำสิ
มีบางอย่างบอกว่านี่เปิดได้
ใหญ่อยู่ วิวทะเลไหม
โอเค วิวงาม
โอ้ยหัวมุมเลยห้องนี้มุมเลยจ้า ใหญ่แล้วอ่ะ
ตุ๊กปุ้ยนำสิ
ฮะ
ใครเอาเปิดได้
เป็นไงลุงห้องวิวทะเลป่ะ
ข อดูห้องนี่ อ๋อ
อันนี้เตียงได้อยู่
อันนี้คนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
คนเดียวครับก็วิวทะเลเหมือนกัน
โอเค
ไอ้ปุ้ยมันจะหาสาวๆมาให้
โอ้โห
ให้หนูด้วย
กาลีอยู่ไหน
เหนื่อยหัวใจอยากแปลงร่าง
เลยอ่ะตรงหาดอ่ะคือข้าว ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยเหรอ
มาแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงขอแต่งหน้าทาลิปก่อน
ดูยังไม่ได้แต่งหน้าเลย นี่หนูสาวไม่เคยเห็นหน้าหนูอ่ะนานแล้วเนี่ยหนูไม่กล้าเข้ากลุ่มเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็แอปหนูมันเกินงาม
เดี๋ยวแต่งเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาของเราตังค์ซื้อเข้าไปนอน
ก็เห็นประเทศไทยอยู่นะ
ตั้งไม่สวยไม่ต้องถ่าย
ไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้อง
ไม่มีใครหลอกใครสวยแล้วหรอกที่เนี่ยชั่วโมงนี้
ที่ใหญ่อะหรือที่เล็ก
เด็กกินปะล่ะเด็กกินอยู่แล้ว
ลูกกินไก่ย่างไหม
กินครับ
ไก่ไม่ใหญ่
ที่ใหญ่นะ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศเมืองไทย
โอ้ยบรรยากาศเมืองไทย
<laughs>
เอาได้ อะไรอ่ะ ไล่แข่งกันเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ YouTube
เขาจะลงมาทำ YouTube
เออ
เอาให้สวยนะ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ขณะนี้เวลา6 โมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศที่พัทยาเริ่มคึกคัก สนุกสนาน ฝรั่งบึ้มบึ้มญี่ปุ่นแจ่มๆเยอะ นี่ คืนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกัน คอยติดตามกัน ตอนนี้เรามาพบกับสามสาวนะครับ
ยา
กำลังซื้อไส้กรอกกัน
พี่ตั้ม โม่ ไม่เอา คิดค่าผักค่าขายด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่ลูกก็บอกสิ
20 240
โอ้ยจะพอเหรอค่าหน้า
เอามา500
ได้เดี๋ยวควักให้เดี๋ยวนี้เลย
เอามาเลย
โดนสามสาวไถไป500นะครับ
ลงประกาศลง
<laughs> โดนสัก
เขาบอกว่าพี่ตั้มไม่ขี้เหนียวนะ
เออ
โอกาเดโมจิ
ตามนั้น รีบไปนะรีบไป
คนรวยคนรวย
โอเค พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ
มาเลยตั้งมาก่อน
อะไรอะไรโวยวายอะไร
มา
<laughs> สาวๆกำลังซื้อลูกชิ้นกันอยู่เดี๋ยวมาใกล้ถึงแล้ว
อ๋อ ทุ่มหนึ่งนี่มันเร็วไปป่ะน่าจะปิดสัก2 ทุ่มนี้นะ ใช่ไหม เออเนี่ยกำลังเย็นๆเลยนะเนี่ยกำลังแบบ มันเร็วไปป่ะทุ่มหนึ่ง
บรรยากาศเวลาเกือบทุ่มนะครับ
เฮ้ยไม่จริงดิ มีจริงแล้วปะ เฮ้ย เอาลูกก็นั่งยืดขาแบบนั้นวะ
ลูกปุ้ยเป็นไงบ้างวันนี้หลังจากที่ได้ข่าวพี่ตั้มเป็นไงบ้างครับ
เศร้า
ว้าว
เรื่องมันเป็นไง
เอาจริง
มันแย่เลยใช่ไหม
อืม
ๆล็อกฟิลเลยใช่ไหม
ขออนุญาตเมียมาได้ ไอเราก็คิดว่าถึงคิดถึงเรา
เนาะ
ไม่
นานๆนานๆเจอน้อง
มาจากไกลเลยจากญี่ปุ่นจากเยอรมัน
เออ
เออ
แฟรงก์เฟิร์ตงี้
รอแล้วรอเล่าด้วยความหวัง
เออ
สรุป ไปหาผู้หญิงอ่ะ
เออเชี่ยนะ
เออมา
พี่ตั้มใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่นี่
เนี่ยที่บอกว่าพี่ตั้มใจเบี้ยวอ่ะ
อะไรอีกอะอะไร
เรานึกของความหลังไงว่าเรานัดกันกี่
เต็ม10เลยเหรอ
สภาพอะเนาะสภาพ
เมย์กับ
เคยได้
ปุ้ยเป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะเจอพี่ตั้งนี่บรรลัยเอ้ยไม่ใช่สนุกมาก
เมย์ว่าไงบ้างครับ
เหี้ยเลยเรา
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับเล่าบรรยากาศเมื่อคืน
เฮ้ยอย่าพูดเอ้ยอย่าพูด แล้วส่งหลักฐานให้ดูดีกว่าค่ะ
โอเคโอเคไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ขอดู reaction หน่อยมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ไอ้คนชั่ว
เออไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก สวัสดีครับลูก
ตอนนี้เราอยู่ใน
พี่ไม่ได้มาลูก พี่ดีไม่สบายเลย
คือยังไงนี่ยังไงมาเซอร์ไพรส์วันนี้ครับ
วันนี้มีทั้ง สุมาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ปุ้ยมาจากเยอรมัน แล้วก็หนูแหวนเพิ่งได้รางวัล ที่ งานกิจกรรมโรงเรียนด้วย
แล้วก็
คือสามแมตช์นี้ยังไงก็ต้องมาครับ แต่ สำหรับตั้งโอคนเร็ว ผมอยากมาเห็นหน้าแค่นั้นแหละครับ
ทำไมมันต่อแถวอย่างนี้
จะขึ้นไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ให้ถ่ายรูปตรงนี้
กี่คนอ่ะ2 4 5
เดียวกัน
ระวังจะตกนะลูก
Magic. Magic. MC Magic, yo, I gotta have it, and it's all good, but you know it's like magic. Magic. MC Magic, yo, I gotta have it, and it's all good, but you know it's like magic. Magic.
ใช่ตัวนี้ ใช่ครับผมตัวนี้คอนโด ใช่คอนโดฮะของโรงแรมในมาแลโรงแรมนี่มันชื่ออะไรคอนโดอะไร นอตชอ
นี่มานี่นะ เมียรู้แม่ตัวเองยังไม่รู้เลยนะ บึ่งมาเลยไง
ดึงมาจากไหนออกมาจากไหน
แย่งกันถ่าย
อ่ะ ทำดีดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิวหรือไง
ยังไม่ได้กินข้าว
สั่งข้าวไหม หิวข้าวไม่สั่งข้าว
น่าจะมี100 กว่าวิว100 ล้านกว่าวิว
อะไร มา
เป็นอะไรถึงไม่มา เอาความจริงพี่ก้องอย่ามา
อะไร
ยาสีฟัน
ตั้มหนูมีอันใหม่นะ
ครับ
มีอันใหม่นะ
นี่พี่เอามาแต่ว่าพี่หาอยู่ในกระเป๋า
ตักได้ยัง ว้าว เอาแซนด์วิชหรือ นี่ไง
แบล็กเมย์พี่ตั้ม แบล็กเมย์อะไรก่อน แฮง
ต่อชามสองชามสาม สวัสดีครับสวัสดีครับ